มันอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ย
เออตามหามาครึ่งค่อนวันแล้วเนี่ยอยู่ตรงไหน
โอ้ยหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
โอ้ยร้อนโว้ยร้อนเมื่อไหร่จะเจอเนี่ย
กำลังหาร้านดีๆอยู่ใช่ไหม นี่เลยร้านดีดีช็อปมีครบตั้งเติม Robux กด game pass และขายรหัสไก่สุดเทพ ไม่ว่าจะเป็นเกม เก้าสิบเก้า คืนในป่า Hunting Zombie Blox Fruits Grow a Garden และ map อื่นๆอีกมากมาย ปลอดภัยราคาโดนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
นี่แหละสิ่งที่ฉันตามหา
เย้
ลิงอาศัยอยู่ไหน พวกไหนว่าอยู่ไหนวะระหว่างภูเขาหิมะ ป่าหรือว่าทะเลนะ
จ๊ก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 ฉันว่าต้องปิดทะเลแน่เลยอ่ะ
โอ้โหย ตอนฉันไปทะเลฉันเคยเห็นลิงนะเว้ยอาจจะทะเลก็ได้นะ
ใช่
ไปปีนเก็บมะพร้าวอย่างนี้เหรอจะกราบเออ
ใช่ เคยเจออยู่
แต่ทะเลในรูปเนี่ยไม่มีต้นมะพร้าวเลยสักต้นนะจะกราบเออ
ว้า
จะไปรู้ได้ไงว่าในฝั่งมันจะมีก็ได้เนี่ยมาดูสิ
โอ้ยฉันไม่สนนะฉันจะเลือกทะเลฉันอยากไปเที่ยวทะเล
ลองดูสิฉลามลองดู
จ๊ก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 
ได้ไปทำงานอยู่ตรงต้นมะพร้าวเลยทีนี้
เฮ้ยกลับร่างเดิมกลายเป็นฉลามเลยอ่ะ
โอเคสรุปคือไม่ใช่ทะเลสินะเกมนี้ทุกคนครับก็คือเราจะต้องมาตอบให้ได้ว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่ตอนนี้มันควรจะอยู่สถานที่ไหน
เย้ เป็นเกมที่ไม่ยากเท่าไหร่เลยอะเนี่ย
อ่ะเมื่อกี้คือแบบว่าลองแบบเล่นๆไงแต่รอบนี้เราตอบจริงเลยก็คือเป็นปลานี่ตอบมาเข้ามาทางนี้อุ้ยตอบมาเป็นเจ้าหญิงว้าว
โอ้ยโอ้ยเจ้าหญิงฝาแฝด
แล้วสถานที่ด้านหลังก็คือบ้านร้างเจ้าหญิงจะอยู่ไหมแล้วก็มี ใต้ทะเลอาจจะเป็นเจ้าหญิงแอเรียลแล้วก็นี่ด้านขวาปราสาทสวยงาม
เอเลี่ยนมาผีสิงไปเลย
โอเคฉลามยังเป็นแอเรียลไหมเจ้าหญิงในทะเล
เออไม่จะอยากเปิดแอร์เย็นฉ่ำมากกว่า
ถ้างั้นนั่นแหละเข้าที่สุดก็คือเป็นปราสาทนี่เข้ามา
โอ้
ว้าว
โอ้ ย
พวกเราเป็นโจรสลัด
รอบนี้เราเป็นโจรสลัดมีเครื่องบินเรือยอชต์แล้วก็มีเรือโจรสลัดแน่นอนต้องเป็นเรือโจรสลัดแน่นอนมาเลยแม่
ไม่อยากเป็นกัปตันเครื่องบินเหรอจะกราบเออ
โอ้ยพอสักทีเหอะเราตอบที่มันถูกๆเถอะ
แต่บางทีอ่ะโจรสลัดยุคใหม่เนี่ยอาจจะขับเรือย้อนก็ได้นะเจ้ากอบ
ก็ไม่แน่นะอันนี้มีเป็นจรวดเอ้ยอันกลางคือนิวเคลียร์แหละแน่ๆ
เฮ้ยเราไม่ได้มาขี่นิวเคลียร์นะบอกไว้ก่อน
และอันขวาสุดนี่คือท้องฟ้านี่เห็นนักบินอวกาศเป็นนกหรือไงล่ะเนี่ย
ต้องไปทางซ้ายแน่นอนนะขี่ขึ้นไปเลยกระสวยอวกาศ ส่วนนี่เราเป็นเชฟนะครับจะมีเป็น Cooking with Floppa
<laughs>
อันกลางเป็นร้านพิซซ่าอันขวาเป็นเหมือนเป็นเวทีแสดง
โอ้เป็นรายการโชว์ทำอาหารแน่เลย
เว้ยแต่เข้าอยู่นะเนี่ยพอมายืนอย่างเงี้ยเข้าฉากเลย
แต่ดูสิเราคือพิซซ่าแน่นอนว่าเราต้องอยู่ตรงกลางแน่นอนนะทุกคนนะไปกันเลยตรงกลางนี่เลยฉันว่าถูกต้องอ่า
นินจาพัดลม
นินจาอะไรนินจาพัดลม
นินจาฮาตาลีเจ้ากอบ
เขามีแต่ฮาโตริ
มหาโตลี
ความจริงก็คือนินจาสามารถอยู่ได้ทุกที่ในนี้เลยนะฉันว่านะ
ใช่เนียนไปได้ทุกที่เลยอ่ะ
เออแต่ในเกมเขาต้องแบบจำกัดไงว่าต้องอยู่ตรงนี้ไงเข้าใจไหม
ใช่เพราะงั้นไปเล
ไปเลยตรง
ย
อ่านี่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 
กลางนั่นแหละ อุ้ยเป็นตำรวจนะครับตำรวจอาจจะบาดเจ็บเข้าโรงพยาบาลก็ได้หรือจะตำรวจจะตายเข้าเบอร์ตรงนี้หรือตำรวจจะอยู่สถานีตำรวจไปได้หมดเหมือนกัน
ไม่นี่นี่อาจจะเป็น story แบบนี้ก็ได้จะเกิดทำงานอยู่ดีใช่ไหมแล้วเราก็เข้าโรงพยาบาลแล้วอย่างนั้นเราก็ตายเลยไง
โอ้โหย
Story สุด dark
อยู่ได้ทุกที่แต่เขาจะให้เราอยู่นี่แน่นอนสถานีตำรวจนั่นไงมาแล้ว
กระปอกกระปอกกระปอก
เอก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 
ในดูด่าเด็กโคตรยาวเลยที่ถ้าเราคุยอย่างนี้ทุกรอบนี่คลิปชั่วโมงหนึ่งได้อะเนี่ย
เออในยาวจริงฉะนั้นเรามารีบเลือกกันแล้วกันนะไปแบบรวดเร็วมันเหมือนจะมีอะไรให้เราแบบเลือกเยอะขึ้นนะพวกนายเริ่มซับซ้อนมากขึ้นมาดูดีไข่เล้าไก่หรือว่าจะเป็นบ้านหมาใช่ไหมนี่
เราก็ต้องอยู่ที่เล้าไก่ดีรออะไรอ่ะ
ใช่เล้าไก่เพราะเราไม่ใช่ลูกเจี๊ยบถ้าลูกเจี๊ยบต้องอยู่ในไข่อันนี้เป็น
เฮ้ย
โจร
เฮ้ยไปอยู่กัน
มันอยู่ได้ทุกที่เลย
ฉันว่าที่ดีหมอที่สุดน่าจะเป็นนี่นะจะกอบอยู่ในคุกอ่ะ
แต่จนว่าเรายังไม่โดนจับนะเราเหมือนจะกำลังจะขโมยมากกว่าฉลาม
เออเนี่ยมีกระเป๋าเนี่ยแสดงว่าต้องขนเงินแน่นอน
ฝั่งซ้ายไหมฝั่งซ้ายมาอยู่ในรถหรือเปล่า
โอ้ยตัดสินใจยากเหลือเกินอันไหนก็ดูเหมาะกับเราหมดเลยอ่ะ
ฉันเลือกเงินแล้วกันนะมันหอมหวานอ้า
ว้าย
งั้นฉันเรื่องรถอันนี้ละกันนะฉันว่าข้าวอ่ะกำลังจะไปปล้นไง
ไอ้เจ้ากบ
เฮ้ยเอาไม่ถูกเลย
โอ้โหต้องเลือกคุกเหรอแต่ชุดมันยังไม่ได้อยู่ในคุกเลยนะเว้ย
เออพวกเรากำลังจะไปขโมยแท้ๆเลยยังเป็นคนบริสุทธิ์อยู่
เนี่ยดูหน้าตาดินี่หน้าคนติดคุกเลยเนี่ยหน้าคนที่อยู่ในคุกแหละ
เออเนี่ยกำลังยิ้มเลยเนี่ยยิ้มมีความสุข
ใช่
มาแล้วบ้างแน่เข้ามาทางนี้เลยปึ๊บโอ้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเอาไปรีบไปเลยไหมต้องมาดับเพลิงแล้วไปไหนไม่ได้แล้วนี่
รีบเลยเปลี่ยนชุด
โอ้ย ได้ยังไง
อันนี้ฉลามนายรู้เปล่าปลาอะไรเนี่ย
เออปลาอะไรวะ
อืมอันนี้น่าจะเป็นปลาทูน่านะเนี่ย
มา
โอ
โอ้ยทูน่าอะไรเนี่ยมันทีหน้าชัดๆมีสามตัว
้ อยากให้ต้องเดาอีกไหมเนี่ยอะถามจริง
เออจะต้องเดาต้องอะไรไม่ในนี่ตรงนี้แหละทะเลเนี่ยอุ้ย
โอ้ตัวตลก
ตัวตลกมีอยู่ในท่อด้วยเพนนี่ไว้เหรอ
ตัวตลกต้องแกล้งตัวตลกต้องแกล้
เย้ ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ง
จะกำไรจะกำไร
ไอเลวไอเลวแล้วนี่ไอเลวไอเลวไอเลว
แกจะก็ว่านี่แน่โดนไปเลยโดนไปเลย
ไอ้โอ้ย
เดี๋ยวเหอะมาฉันว่าน่าจะเป็นอันกลางอันขวาไม่น่าใช่อันขวามันเพนนี่ไว้ นี่
โอ้ย
โอ้ว้าว
ว้าว
โอ้ยจับทุ่มเลยดีไหมเนี่ยฮะพวกนายเนี่ย
ว่า นักต่อยแต่ใช้ตบ
อย่าฉลามและอันไหนล่ะเนี่ยสรุปเออ
อันกลางมันเป็นมวยแบบ ยู เอฟ ซี มันเป็นมวยเออแล้วน่าจะเป็นอันขวาหรือเปล่าเป็นมวยสากล
ก็ใช่นะเรามีสนับมือแถมมี head guard ด้วยอ่ะ
ใช่ อันขวาแน่นอนฉันว่าเดินมาเลยอืมถูก
อ่า
เออ
ต้อง อุ้ยแม่มด
โอ้ยแม่มด
บ้านไหนเหมาะกับแม่มดเออ
อ่ามีบ้านหลุยส์วิตตองด้วยแต่ว่าฉันว่าด้านซ้ายบอกว่าแม่มดสุดแน่
ใช่เพราะน่าเกลียดน่ากลัว
อันนี้เราเป็นอะไร
โอ้ยอัศวิน
นักรบนะทุกคนนะนักรบต้องอยู่ในสนามรบซีอันกลางเลยนะ
ถ้าอยู่ในอันซ้ายนี่น่าจะโดนระเบิดก่อนแน่นอน
<laughs>
ส่วนเจ้านี่ snowman นะ
แล้วดูขาดิยุบยับยุบยับเลย
snowman ต้องอยู่ในที่ที่มันหนาวๆและใครก็จะมาก่อ snowman ในที่แบบนี้วะเนี่ยอ่ะเข้ามา
โอ้ย
ว้ายโรนัลโด
โอ้ย
ซื้อ
ซู
โรนัลโดนั้นแน่นอนดังในเรื่องของฟุตบอลอ่ะเข้ามาเลยฟุตบอล
ไม่คิดว่าว่างๆโรนัลโดจะไปเดาะบาสบ้างเออ
เออแต่โรนัลโดไม่ได้ดังเพราะบาสไงอันนี้คือเป็นแฮกเกอร์ว่ะ
แฮกเกอร์อนิเมะ
แฮกเกอร์อนิเมะแฮกเกอร์เล่นเกมก็มีหรือจะเป็นกำลังแฮกอยู่ต้องกำลังแฮกสิวะ เออ
ใช่พวกเรามันเหมาะสุดแล้วเนี่ยโอ้
โอ้โห
โอ้ยเอเลี่ยน
ไปเด็บไปเด็บไปเด็บ
คำถามนี้ต้องถามนายเล่นๆว่าเราควรจะไปอยู่ที่ไหน
นายอยากอยู่ดวงจันทร์ปะล่ะจะกราบเออ
เออนายลองเลือกเลยไหมนายเป็นเอเลี่ยนนายรู้ว่านายต้องอยู่ที่ไหนเอาเลยเลือกเลย
ใช่นายเป็นเอเลี่ยนนะที่นายเลือกต้องถูก
ไปอยู่ดวงจันทร์ก็ได้
อะไรนี่เอเลี่ยนต้องอยู่บน UFO อย่างนั้นแหน
ก็ต้องอยู่บนเดโปดิ
อ่ะแล้วนายไปเลือกดวงจันทร์ทำไม
และนายไปเลือกดวงจันทร์ทำไมอ่ะ
ก็พวกนายไม่ห้ามฉันเลยอ่ะโอ้
โอ้โหพอได้แล้วไอ้เลือกผิดเนี่ยพอได้แล้วมุงนี้นี่ไม่เอา
ย อ่ะไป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 รีบไปไป
โอ้ยอียิปต์
มัมมี่มัมมี่
ต้องอียิปต์แน่เลยมัมมี่อ่ะ
มัมมี่
อ่ะฉันเดินเลย
โอ้โหเลือกเร็วเลยไงพีระมิด
อ่าอ่าคนขุดแร่
อ้าวแล้วเป็นคนขุดเหมืองไง
อ่ะไม่ใช่ชาวสวนนี่นะนี่ขุดเล่ขุดเล่ต้องทางขวาสิมา
ไปเลย
โอ้ยเราอยู่ระดับปกติและแฮะจากระดับง่าย
โอ้
และดอก
ไม่โดนขนาดนี้ไม่น่ารอดแล้วนะ
รถโรงพยาบาลหรือว่าอยู่ในที่เกิดเหตุหรืออยู่ในบ้านบ้านไม่น่าใช่เลยหนึ่งไง
โอ้โหสภาพเลือดเละขนาดนี้ใช่ว่าอยู่ในที่เกิดเหตุแน่เลยอ่ะ
แต่ว่าเขารักษาแล้วนะเว้ยอาจจะ ambulance ฉันเลย ambulance
อ่ะไอ้บทเล่นละกัน
ฉันเลือกนี่
อ่ะเดี๋ยวลองดูเออ ambulance ถูก
เออ
ว้าย
นักสืบนะ
และอันไหนมันเข้าเขาสุดละเนี่ย
โอ้ต้องเป็นอันนี้เด้อันกลางอ่ะ
อันกลางแน่นอน เออกำลังอยู่ในที่เกิดเหตุไงนี่ไง โอ้โห
โอ้
โอ้ย
คนแหลกเออ
กล้ามขนาดนี้ฉันว่าต้องฝึกด้วยการดันหินละล่ะ
เออจักรวาลกันแหละนะดันหินแน่นอนเข้ามาดูอ้าว
อ่านาทีก็แย่แล้ว
อ้าวไม่ใช่เหรอ
กล้ามขนาดนี้มันไม่ใช่มนุษย์แล้วนะ
ใช่ดูจากสีตัวก็รู้ว่าซึมซับหินมาแค่ไหน
นั่นดิอยู่กับหินบ่อยแน่นอน
เออสีตัวมันเอเลี่ยนเลยมานี่เลยออกกำลังกายไม้แขบ
โอ้ไม้ครับไม้ครับ
อุ้ยว่าอยู่อันกลางแน่นอนเลยเหลี่ยมๆเหมือนกันเนี่ยเหลี่ยม
อันกลางมันเหลี่ยมแบบเลอบอกนะอันขวาแน่นอนในฐานะได้เล่นไม้คามาหลายปีนี่
โอ้
ว้าว
บรือบรือปานาพิม
ปรึปรึปาตาปิม
ปรือปรือปาราเบม
อุ้ยนี่มันในตัวที่มันโดนจดลิขสิทธิ์นี่นา
เออแล้วไปอยู่ในนี้ไม่โดนเหรอเนี่ย
เออระวังนะระวังเขาฟ้องนะตัวจดลิขสิทธิ์ตึงตึงตึงนะเราต้องอยู่ในป่าแล้วเราไปเบลอเบลอปาตาปิม
เฮ้ยเจ้ากบเราไปจดบรื้อบรื้อปาตาพิมพ์ไหม
เออไปจดลิขสิทธิ์แม่บื้อบื้อเอ้ยสควิดเกม
เฮ้ย
มีเป็นทำชั่วอยู่ในนรกนะอยู่ในห้องโถงคนเล่นแล้วก็มีบันไดทางเดิน
อืมภาพหนึ่งกับภาพสองนี่ถึงอยู่เรื่องเดียวกันแต่ว่าเราต้องอยู่ซ้ายสินะเนี่ย
ใช่น่าจะเป็นการที่เรากำลังเดินอยู่แอบถูกต้องนะ
อ่า ใช่เลย
อันนี้เราเป็นพนักงานแมคโดนัลล์จะอยู่ เค เอฟ ซี ก็คงไม่ใช่
จะอยู่เบอร์เกอร์คิงก็คงไม่ใช่
อืม
เออมา
เพราะงั้นเราต้องไปอยู่แมคโดนัลล์
โกคูหมู่บ้านโกคูฝั่งไหนเอ้ยต้องให้ฉลามต่อแล้วฉลามเป็นนักเบียวอนิเมะ
พวกนายรู้จักเกม ดี โอ เอ็น หรือเปล่า มันอยู่ได้ทุกที่เลย
เออดราก้อนบอลนารูโตะใช่ไหมวันพีซ
ใช่
แต่ตอนนี้เราเป็นโกคูนะฉลาม
อืมเพราะงั้นเราไปโกเลย
ไอ้โกคูไม่ได้อยู่โรงเรียนแล้วไงวะสอนนักเรียนไง
โอ้ยนั่นมันครูจะกลับไม่เกี่ยว
ดาร์ธเวเดอร์วิ่งจะไม่ค่อยได้ดู Star Wars เลยไง
ว่าแล้วยานลำไหนล่ะเนี่ยของดาร์ธเวเดอร์
เออมีใครรู้บ้างไง
จริงๆก็ควรเป็นยานกลางแหละเพราะดูไฮเทคแล้วก็ดู Star Wars สุดแล้วอ่ะ
งานไปเลยตืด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 เอ้ย
เย้
โอ้ยอสูรแมกมา
เดี๋ยวนะ เราเป็นแม็กแม่ใช่ไหม
น่าจะอยู่นี่นะเตาถ่านกำลังย่างหมูปิ้งอยู่เลยอ่ะ
โอ้ย
เราไม่อยู่ที่นี่หรอกฉลาม
เราไม่ใช่ถ่านเผาไฟนะเว้ยเราต้องอยู่ในที่ที่มันดูอลังการอย่างเช่นภูเขาไฟกำลังปะทุ
อ่า
แม่ เอ้ยเราเป็น
โอ้ย
อุ้ยเฟดดี้
Five Nights at Freddy ในภาพนี่คือสถานที่เดียวกันหมดเลยนะแต่คนละคนละจุดเออ
โอ้ยไอ้นี่ก็หน้าร้านไอ้นี่ก็ตรงหมาป่าอยู่ใช่ไหมส่วนตรงนี้ก็เออตรงไหนวะ
ตรงที่เราอยู่แล้วมั้งเข้ามาเลยดีกว่าฉันมานี่ไงอ้าว
ไอ้ยาย
ไอ้ดีนะฉันยังไม่เลือก
อุ้ยฉันเกือบตามเจ้ากบไปแล้วเมื่อกี้
มันไม่ใช่ตรงที่เราอยู่แหละ
เนี่ยฉันว่าตรงนี้
ไปเลยเข้านี่เลยแล้วก็เราเป็นอุ้ยซาดาโกะ
โอ้ย ซาดาโกะจูออนละ
ภาพสองนี่อย่าเข้าไปนะมีเจ้าที่อยู่เห็นป่ะ
แอบมองอยู่เนี่ย
เออแหวเขามีคนอยู่แล้วเราเข้าไปไม่ได้แน่นอนซาดาโกะนี่ทุกคนขึ้นชื่อเรื่องผีมุดท่อนะคะมาวันนี้เลย
ผีบ่อน้ำ
อันนี้ก็เป็น
เออ
ฮะ
อะ
อะไรอ่ะ
อะไรเราเป็นใครเนี่ยฮะ
อ๋อจะบอกว่าเราเป็นเหยื่อ
เป็นเหยื่อยังไม่เข้าใจคืออะไร
เออไอภาพนี้ก็
เฮ้ย
<laughs> หมาแปดขาเออ
หมาแปลงร่างได้
อันกลางก็เป็นแมงป่องมันโดนย่างนะอันขวาก็เป็นเราต้องเข้าขวาไหมวะ
อ่าเราเป็นเหยื่อได้ไหมอ่าเป็นเหยื่อจริงด้วยอ่ะตะกราบเออ
อ้าว โอ้โห
เขาจะสื่อถึงอะไรแล้วเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
สะพานบ๊อบทุกคนครับก็ตกกลางแน่นอนนะนี่ในเรื่องสะพานบาป
อิ๋ว หุ้ยระดับยากแล้ว
อุ้ย ระดับสีแดงระดับยาก
ว้าย แต่เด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 เต
เต้เด เลย
คาปูชิโนเอสเปรสโซ่เราควรจะอยู่ไหนนั่นมันบ้านแฮร์รี่พอตเตอร์ตอนเริ่มเรื่องเลยนี่ใช่ไหมใต้บันไดเนี่ย
ห้องใต้บันได
หา ยอ๋อเลือกใต้บันไดเลยแฮร์รี่คิดถึงบ้าน
อ่า
home
เดี๋ยวก่อนฉลามเดี๋ยวก่อนตอนนี้เราแต่งชุดเราอาจจะอยู่โรงเรียนแล้วก็ได้นะนี่โรงเรียนเขาหรือเปล่าโรงเรียนฮอกวอตส์
ฮะ
เฮ้ยนี่เป็นฮอกวอตส์นะจะกราบ
ว่ามั่นใจได้ไงอะป้ายอยู่ไหนไม่เห็น
แต่ฉันมั่นใจฉันไปเลย
เข้าใจผิดอะ
อย่าบอกนะว่าไอ้บ้านใต้บันไดนี่อย่างนั้นนะ
<laughs>
อ๋ออาจจะแต่งตัวแล้วแต่ยังไม่ไปโรงเรียนไงพวกนายอาจจะอยู่บ้านก่อน
อ๋อแต่งตัวเสร็จแต่ยังไม่เดินทาง
เออนี่ไงเนี่ยเลือกบ้านใต้บันได ว้าว
อุ้ย
I am Batman
I am Batman
พวกนายพวกนายอยู่ตรงไหนอ่ะฉันว่าพวกเราได้อยู่ในสารลับๆนะ
โอ้โหพูดแบบปกติดีกว่าชักคันคอแทน
เออ I am Batman
อันขวานี่มันก็จะสมจริงไปนะมันที่อยู่ข้างคาวแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
อ่า เราคงไม่ไปก่อหัวให้หัวลงมาหรอกเออ
เฮ้ย แต่ฐานแบทแมนเขาเรียกว่าถ้ำค้างคาวไม่ใช่เออ
เออมันก็ค้างคาวเกินมาฝั่งซ้ายดิเพราะเราเทคโนโลยี
ใช่ดูดิมีสัญลักษณ์แบทแมนด้วยเห็นเปล่า
เออแมนนี่เข้ามาเลยนี่แบทแมนต้องอยู่ตรงนี้แหละเอ้ยเราเป็น
โอ้
เอส ซี พี หนึ่งเจ็ดสาม ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด
โอ้
เอมองฉันนะไม่มองนี่วาร์ปเลยนะ
โดนแน่โดนแน่
เออตัวนี้ต้องจ้องมองตรงกลางแน่นอนอยู่ในฐาน เอส ซี พี อ่า
อ่า
โซนิกิ
โอ้ยโซน กโอ้ยโดดตีลังกาด้วยอะพวกนาย
โอ้ยเออว่ะเอ้ยโดนสมจริงด้วยแน่
ว้าว
นี่อันเหรียญนี้จำได้ของโซนิกเข้ามาเลยทางนี้แหละถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ Slender Man ไม่รู้ว่าทุกคนนะรู้จักตัวนี้ไหมแต่ก่อนมันดังมากเลยนะ Slender Man นะ
โอ้ฉันว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนก็อาจจะรู้จักแบบพวก skinwalker มากกว่า Slender Man แล้วมั้ง
อ่าหรือไม่ก็รู้จัก Skibidi Toilet มากกว่า
เฮ้ยหรือไม่ก็รู้จักกบเลี่ยนหลามากกว่า
หรือไม่ก็ตุ้งตุ้งตุ้งสาหัวล่ะ
Slender Man นี่คือชื่อเรื่องอ่ากระดาษที่เขียนไว้แปะตามต้นไม้นี่แหละอันนี้แหละมั้งอืมเรียบร้อยอ้าว
อันนี้แหละ อ่า เอาจบแล้วเอา
เฮ้ย
อะ ไหนตอนแรกมันดูยาวๆนะพอเล่นไปเล่นมามันสั้นจังเลยว่าฉลาม
เออทำไมจบไวจังเลยอ่ะ
น่านี่ แต่อย่างน้อยเรามีอุปสรรคสุดท้ายอยู่นะเจ้ากบ
เราจะใช้เทคนิคเดิมเรื่องเหมือนเดิมคนละอันนะเว้ย
รอบนี้ฉันว่าเรียงเป็นหลามเลี่ยนกบดีกว่านะเปลี่ยนบ้างอ่ะ
ได้แม่หลามเรียนกบในการเดิดหลามคนแรกเลย
สุดท้ายฉันก็โดดคนสองอยู่ดี
เฮ้ย อ้าวอย่าบอกนะว่าฉันเดินบนเส้นนี้ได้อ้าเดินไม่ได้
อ้าว
อ่านี่ไงเธอ
โอ้โหย
อ่ะฉันโดดแล้ว
ต่อไปตาเอเลี่ยนเลยเอเลี่ยนนายเดิดไอ้ถือมือทำไมถือมือทำไม
เออเก็บมือดิเก็บมือ
เอ้ยทอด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 
อ่าซ้ายซ้ายเย่
เฮ้ยถูก
โอ้โห
ต่อมาของฉันจะว่าได้ไปซ้ายรอบหนึ่งเอ๊
เฮ้ย
อ่าปลาฉลาม
รอบนี้ต้องขวาแล้วล่ะเพราะว่าทางมันสั้นเอ
เออเอ
อ่า
อ
อ
ฉันซ้ายอีกรอบแล้วกันทางอันแน่
ไอ
เฮ้ย
ฉันว่าได้เป็นขวาอีกรอบหนึ่ง
ลาก่อนจะก่
อ้าวและจำไม่ได้ด้วยอ่ะเจ้ากบ
เออทางไหนวะทางนี้เหรอ อ้าว
อ้าวจำได้หรือเปล่า
ปึ๊บลืมแม่นี่ทางนี้ได้ซ้ายหนึ่ง
ซ้ายซ้ายแล้วก็ขวา
ซ้ายสองอ้าว
ว้ายอย่าพี่ ขอโทษที่รีบครับซ้ายขวา
ซ้ายขวาซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้ายขวาแล้วก็ซ้ายโอเค
แล้วก็ขวา เฮ้ย
อ้าวจำได้หรือเปล่าฉลาม
เอ๋จำได้ไหม
ง่ายๆเลย
โอ้ความจำดีจัดโอ้โห
นี่
เฮ้ยความจำดีไปไปไป
เฮ้ย
เสียใจด้วยฉันไม่เก่ง
ตรงนี้ทุกคนก็มีชิงช้าแล้วก็มีเอ้ยมีเล่นต่ออยู่นะเฮ้ยเราไปดูไหม
ว้าย
เฮ้ยเราไปดูเฮ้ยอะไรอ่
อ้าวไอ้
เออ
ะ
อาพีจี
อะไรทุกคนเนี่ยเรามาดูที่เล่นต่อคืออะไรไงมันเป็นการเล่นเล่นต่ออ๋อมันเกินใหม่แล้วเริ่มเล่นใหม่แต่เป็นอันเดิม
แค่นี้
ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะทุกคนดูพวกเราก็มันๆหรือเปล่าอ่ะ
สนุกไหมสนุกไหมอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะ
กบเลี่ยนหลามไม่ใช่กบหลามเลี่ยนกบเลี่ยนหลามไม่ใช่หลามกบเลี่ยนกบเลี่ยนหลามไม่ใช่เลี่ยนหลามกบแต่เป็นกบเลี่ยนหลามกบเลี่ยนหลามกบเลี่ยนหลามไม่ใช่กบหลามเลี่ยนกบเลี่ยนหลามไม่ใช่หลามกบเลี่ยนกบเลี่ยนหลามไม่ใช่เลี่ยนหลามกบแต่เป็นกบเลี่ยนหลามกบเลี่ยนหลาม